สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยพาท่านผู้ชมมาตรวจกล่องล่อผึ้งโพรงป่าที่ผมตั้งล่อไว้นะครับถ้าใครจำ หลักกิโลนี้ได้ก็จะจำได้ครับไป เดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ลงมาแล้วลงมาแล้ว กล่องนี้ครับ ตั้งไว้เมื่อสามสัปดาห์ก่อนเนาะ เข้าหรือยังเอาท่านผู้ชมเข้าแล้วครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว อืมเข้าแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเข้าแล้วครับ ดีใจจังเลย ในหนึ่งแต้มแล้วครับ ตั้งไว้แถบนี้สี่สี่กล่องนะครับ เข้าแล้ว อืม เข้าแล้วครับหนึ่งกล่องนะครับผม ใต้สะพานเนี่ยครับเดี๋ยวไปดู กล่องอีกกล่องนึงนะครับแถบนี้ มามาดูครับ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะครับกล่องนี้ โอ้ย วันนี้ผ่านมาก็เลยมาตรวจแวะดู กล่องนี้ยังไม่เข้าครับท่านผู้ชม ยังไม่เข้านะครับ เออ แต่กล่องนี้เข้าแล้วครับ แน่ ต้องหาเวลามาย้ายนะครับ เดี๋ยวจะแอบดูสักหน่อยนะครับ แอบดูไม่ได้ครับไม่ถนัด ไปไปก่อนดีกว่าเนาะ เขาเข้าแล้วก็ดีละนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาย้ายนะครับน่าจะอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูอีกสองกล่องครับ อีกสองกล่องนะครับวางไว้ ด้านล่างนี้นะครับ วางไว้ด้านล่างนี้ ไปไปลงไปลงดูนะครับ อุ๊บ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  ลุ้นกันครับลุ้นกันครับท่านผู้ชม มีหรือเปล่า แม่ไม่มี ปีที่แล้วได้ตรงนี้ปีนี้ไม่มา เนาะ ไม่มาครับปีนี้ยังไม่มา แม่ แล้วก็กล่องนี้ ก็ได้แต่ว่าปีนี้ ยังเงียบ เออเงียบจริงๆสรุปนะครับ ตั้งไว้สี่ เข้าแล้วหนึ่งครับท่านผู้ชม ตอนนี้แถบนี้ยังไม่เข้านะครับเข้าตรง หัวสะพานนะครับ ก็ตั้ง น่าจะ ใกล้ ฤดูกาลที่จะ หมดฤดูกาลในการที่จะล่อละนะครับ น่าจะเก็บไปรวบรวมแล้วตอนเนี้ย เออท่านผู้ชมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกอะไรครับ ผมว่าผมจะหาไปปลูกที่บ้านเนี่ยดอกเนี่ย เนาะมันรู้สึกว่า มัน สวยดีนะครับ เนี่ย ผมว่าจะหาไปปลูกที่บ้าน เนี่ย ก็ นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม